สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angel DeathGame และในวันนี้เราเองก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。よし。
สำหรับวันนี้นะครับผมเองก็มีข่าวสารดีๆ จะมาบอกให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่ตั้งหน้าตั้งตารอแสนรอนานแสนนานสลึกเกินนะครับ แบบนาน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 มากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวกระบองเหล็กนะฮะของทางเซิร์ฟเวอร์ global บ้านเรา หรือว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยบ้านเรานะครับผมกำลังจะเอามาให้เรานั้นได้จับจ่ายใช้สอยกันในเร็วๆนี้ เพราะว่าทางแฟนเพจของ One Punch Man The Strongest นะครับได้ทำการโพสต์กิจกรรมสมบัติของหนุ่มเลือดร้อน กิจกรรมนี้เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมเป็นต้นไปนะฮะจะมีการลดราคาแพ็ครายวัน ในแพ็คนั้นเนี่ยจะมีชิ้นส่วนของเจ้าตัว Metal Bat นะครับหรือกระบองเหล็กเนี่ยจัดจำหน่ายให้กับเราได้มารวบรวมเก็บนะครับ ถ้าเราเก็บครบ แปดสิบ ใบนะครับ ก็สามารถแลกเป็น Metal Bat หรือตัวกระบองเหล็กได้เลยนะฮะ บอกเลยว่าสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ย <laughs> เป็นตัวละครที่ค่อนข้างได้ยากแล้วก็ได้ rare อยู่พอสมควรนะครับ พอๆกับโกลิบาสเลยนะ เพราะว่าการเก็บชิ้นส่วนเนี่ยคือมันต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ กว่าเราจะครบ แปดสิบ ใบนะ และก็แพ็กเกจที่เขาจะเอามาขายเนี่ยผมเองก็ไม่มั่นใจว่าจะขายเป็นเพชรหรือจะขายเป็นเงินและราคาเนี่ยมันจะสูงหรือไม่นะครับ เราเองก็ต้องมารอลุ้นกันในตอนตีสี่ของวันนี้ หรือวันที่ ยี่สิบสาม ตอนเวลาตีสี่นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าทางตัวเกมก็ไม่ลืมอย่างแน่นอนนะครับ เพียงแค่เอาเข้ามาช้าและอีกอย่างหนึ่งคือเอาเข้ามาแบบชิ้นส่วนซะด้วย บอกเลยว่าโอ้โหตัวนี้นี่แม่งแบบ อะไรมันจะแลขนาดนั้นนะฮะคุณผู้ชมเรามาดูรายละเอียด
趣味でヒーローをや
skill คร่าวๆนะ ว่าทำไมตัวละครตัวนี้เนี่ยคนถึงได้ตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่พอสมควร เริ่มแรกกันที่ passive skill พลังเลือดร้อนนะฮะ เมื่อเลือดตัวละครของเจ้าตัวกระบองเหล็กน้อยนะครับ จะสามารถลด damage นะครับผมตรงๆเนี่ยได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากที่ได้รับการโจมตีนะครับ หาก เอช พี ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะทำการโจมตีสวนกลับนะครับ หรือทำการไล่โจมตี โดยการโจมตีนั้นเนี่ยจะสร้าง damage ธรรมดานะครับผมไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน skill ที่ หนึ่ง กระบองเหล็ก Home Run นะครับผมการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวสร้าง damage ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์และจะทำให้ตัวละครของเขาเนี่ยฟื้นฟูเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์มากสูงสุด สาม ครั้งต่อ หนึ่ง turn นะฮะ ultimate กระหน่ำพิโรธเจ้าตัวกระบองเหล็กจะกระโดดโจมตีนะครับผมต่อเนื่อง ห้า ครั้งนะฮะในศัตรูเป็นแนวตั้งสร้าง damage ไปเลย หนึ่งร้อย อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายนั้นเนี่ยติดรับ damage นะครับจำนวน สอง รอบเมื่อถูกโจมตีจะเสริมโบนัส damage เนี่ยเข้าไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นยังมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายที่ได้รับการโจมตีเนี่ยรับ damage ต่อเนื่องไปเลย เก้าสิบเก้า รอบนะ damage ที่จะได้รับเพิ่มขึ้นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่า ultimate มึงคือแบบแปลมั่วหรือเปล่านะครับผมคือแบบ อะไรมันจะโหดขนาดนั้นครับคุณผู้ชมติดรับ damage เก้าสิบเก้า รอบนี่คือร้อยกว่า turn เลยนะโอ้โหโหดจัดนะครับ โอ้โห ก็อย่างว่านะตัวละครตัวนี้นี่ต้องดีๆหน่อยนะครับผมกว่าจะเข้าไทยเนี่ยนานมากนะนานแสนนานและคนก็รอมานานเหมือนกันนะครับผมก็ อืมในที่สุดเขาก็กำลังจะมาแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกระบองเหล็กเรามาดูเรื่องเซต item ของเจ้าตัวกระบองเหล็กจะแนะนำอยู่ทั้งหมดสามเซตนะครับผมเซตแรกเนี่ยจะเป็นเซตสูตรนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ตัวละครมันถึกนะใส่เซตสูตรไปเลยนะครับผมสะท้อน damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหลังจากการเคลื่อนที่เนี่ยจะได้รับเลือดเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สองนะครับจะเป็นเซตมาเฟียนะครับเอาไว้เน้นไล่โจมตีอย่างเดียวนะครับผมก็คือการโจมตีแบบธรรมดาเนี่ยมันจะคิด damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลังจากตัวละครของเรานั้นเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่นั่นเองและเซตสุดท้ายนะครับจะเป็นเซต damage ใส่ skill แบบ pure ๆเลยนั่นก็คือเซตป่าเถื่อนเซตนี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวกระบองเหล็กเนี่ยมันจะโจมตีเป้าหมายอยู่แค่สองตัวเองนะครับจะตีแถวหน้าแล้วก็แถวหลังนะครับเป็นจำนวนสองตัวละครเพราะฉะนั้นนำเจ้าตัวเซตป่าเถื่อนไปก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเวลาโจมตีนะฮะส่วนการ์ด buff ของเจ้าตัวกระบองเหล็กเนี่ยจะเน้นเป็นการโจมตีกับเลือดไปก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูดีอยู่พอสมควรนะฮะเน้นเลือดกับโจมตีไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างแรงเลยนะครับผมเราเองจะได้มีตัวมา combo คู่กับเจ้าตัวกาโร่อีกตัวหนึ่งนะสำหรับเจ้าตัวกระบองเหล็กตัวนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยน่าจะจัดกันอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าเอามาแล้วเนี่ย น่าจะ combo ได้อยู่พอสมควรนะสำหรับหลายๆทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมสายสะท้อนหรือจะเป็นทีมคอซอมบี้แมนนะ combo ได้อย่างแน่นอนแล้วก็ยิ่งเล่นคู่กับเจ้าตัวกาโร่เนี่ยโอ้โห หนักแน่นอนนะครับผมเพราะว่าไล่โจมตีเหมือนกันทั้งคู่นะสำหรับเจ้าตัวกาโร่เนี่ยก็จะไล่โจมตีฝ่ายฮีโร่นะครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นฝ่ายปีศาจเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เดี๋ยวมาดูพลังของเซิร์ฟระดับต้นๆกันนะสำหรับกาโร่นะตอนนี้นะครับผมที่เขานิยมเล่นกันเลยนะจะมีพวกซอมบี้แมนกาโร่แล้วก็คิงนะครับสามตัวหลักๆที่เน้นเล่นกันอยู่เสื้อนี่ยังเป็นสองดาวนะครับเพราะว่าสามดาวยังไม่มาตอนนี้มีแค่ของเมทัลไนท์นะครับที่ลงตู้กาชาสามดาวนะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญตานักบวชนะครับเป็นสี่ดาวเพิ่มเลือดเยอะขึ้นนะครับเป็น สี่หมื่นสองพัน แล้วก็มีเลือดอีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุปกรณ์นะครับก็ยังใช้เป็นของเซตอัศวินนะโจมตีสามตัวแรงขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในแต่ละตัวนะก็จะเน้นเป็นพลังโจมตีซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มี speed รองลงมานิดนึงส่วนแผ่นเนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นแผ่นเกียรติยศนะครับผมก็คือถ้าเราสร้าง damage แบบสาหัสหรือว่ามีติดรับ damage อะไรเงี้ยจากศัตรูเนี่ยคือ damage มันจะโดนแรงขึ้นนะครับใส่เป็นสองแผ่นเลยนะเวลสี่กับเวลห้ารวมไปถึงเอฟเฟกต์ต่อต้านนะครับใส่มาอีกหนึ่งแผ่นนะครับแต่ตัวที่ combo แบบโดดเด่นเลยนะครับนั่นก็คือเทพเจ้าคิงกรอบแดงสองดาวม่วงนะครับแล้วก็เป็นห้าดาวด้วยนะสำหรับตัวคิงตัวนี้เนี่ยก็เสื้อสามดาวนะฮะบอกเลยว่าเถื่อนมากนะพลังโจมตี สามแสน เลือดล้านสามแล้วดูแผ่นที่เขาปลดล็อกนะฮะปลดล็อกไปทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลยทีเดียวเชียวนะครับผมมีเท่าไหร่ยัดให้หมดนะสำหรับแผ่นป้ายเลเวลสี่นะครับผมเลเวลห้ามีอยู่สองอันนะเน้นเป็นพลังโจมตีแล้วก็การเพิ่มเลือดอีก หนึ่งหมื่นสองพัน ส่วนการ์ด buff เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะนะครับผมก็มีแค่ เอช พี สีม่วงนะครับผมบวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เลือดอีก สามเปอร์เซ็นต์ บวกพลังโจมตีอีกหนึ่งร้อยหน่วยและก็นี่เลยครับผมระดับ top เซิร์ฟ พี วี พี นะ จะมีกาโร่กรอบแดงกับคิงกรอบแดงแล้วก็บวกกับเมทัลไนท์ด้วงนะครับซิลเวอร์แฟงแล้วก็ซอมบี้แมนนะคือแบบเป็น meta แบบยอดฮิตเลยนะครับถ้าได้กระบองเหล็กมาเนี่ยเอามาแทนด้วงก็ดีนะครับก็ใช้ได้นะไล่โจมตีนะครับหรือว่าจะยอมถอดเมทัลไนท์ออกก็ได้ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังรอเจ้าตัวเมทัลไนท์อยู่นะครับไม่ควรพลาดอย่างแรงเลยนะใครที่มีงบนะครับก็จัดกันได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่มีงบเนี่ยก็ต้องดองของฟรีรอกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเอ่อพวกตู้กาชา return เนี่ยจะมาอยู่ที่เจ้าตัวอะไรนะล่าสุดจะมีอะไรนะมีโบลอสมีคิง แล้วก็น่าจะเป็นเมทัลไนท์มั้งนะผมเองก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันเกี่ยวกับเซิร์ฟไทยนะช่วงนี้นี่คือเล่นแต่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับเซิร์ฟไทยไม่ค่อยได้เข้ามาปั้นสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเนี่ยถ้าใครไม่ได้แบบเก็บเศษเก็บตั๋วเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะเพราะยังไงเดี๋ยวมันน่าจะเอาลงตู้กาชานะครับผมตั๋วดำแบบ return นะครับให้ใช้ตั๋วดำเนี่ยเปิดสุ่มอยู่เหมือนกันนะครับถ้าตามแบบอิงจากตามเซิร์ฟจีนหรือเซิร์ฟนอกหรือเซิร์ฟต่างประเทศเลยนะมันมีให้ rerun อยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยมันจะนอกกฎเกณฑ์หรือนอกเหนือจากนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยยังเอามาขายเป็นเศษชิ้นส่วนเลยนะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปสำหรับสายฟรีส่วนใครที่เป็นสายเปย์สายเติมโอ้โห วันเดียวครับผมไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกได้แน่นอนครบนะครับสำหรับเจ้าตัว Metal Bat ได้มาโลดเล่นอยู่ในตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ไทยอย่างแน่นอนเลยนะฮะเอาเป็นว่ายังไงเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผมคลิปผลงานเกี่ยวกับเกม One Punch Man ก็อย่าลืมทำการกด LIKE กด SHARE กด Subscribe และกดปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยแล้วถ้าคลิปหน้าใครที่อยากดูเกม One Punch Man หรือรายละเอียดอะไรสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับช่วงนี้ผมเองก็จะรีบกลับมาขยันทำคลิปเกี่ยวกับเกม One Punch Man ให้มันมากขึ้นเพราะว่าไปเกมอื่นแล้วไม่รอดนะครับผมคนดูน้อยนั่นเองเดี๋ยวมาก่อเกม One Punch Man ต่อ นะครับผมอ่ะแล้วก็ก่อนจะไปขอดวล real time อีกสักนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวมาดวลให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าสำหรับสายฟรีแบบไม่มีตัวตัวดำเนี่ยมันจะชนะแบบดวล real time หรือไม่นะฮะก็เดี๋ยวมาจัดกันสำหรับตัวผมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง แต้มนะฝั่งตรงข้าม สี่ร้อย แต้มตัวละครหลักๆที่ผมเล่นได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเนื่องจากราชาใต้ดินมันโดนแบนผมเองก็เลยต้องเอาบอลทองเข้ามาสิงอยู่ในทีมตัวหนึ่งนะครับบอกเลยว่าน่าจะหนักอยู่พอสมควรนะเพราะว่าบอลทองผมยังไม่ได้ยัด item เลยนะครับไม่ได้ฝัง rune ไม่ได้ฝังอะไรเลยนะแบบเพียวๆนะครับเปิดประเด็นเลยนะอ่ะ tank top จัดไปครับผมสร้างโล่แนวหน้าครับต่อไปก็เป็นเด็กดอกฝั่งตรงข้ามครับเปิดมาก่อนโอ้โหแล้วอุปกรณ์สามดาวด้วยครับคุณผู้ชมโอ้ติด stun ครับตัวด้วงอืมเด็กดอกเราจัดไปครับติดคีมา ulti ยัดไปครับผม tank top สวนกลับมาครับผมติด critical ครับจังหวะนี้ไงวัคซีแมนอืมเผาติดสองตัวครับเน้นๆแนวหน้าฮะ แล้วยังไงฝั่งตรงข้ามยังไงเออจัดมาครับเมลสกาดครับผมติดสะท้อนกลับไปนะครับเมลสกาดกับ แถวหน้าของเขาเนี่ยจะตายแล้วนะคุณผู้ชมโอเคบอลทองยิงมา หมื่นหกเองทำไมยิงเบาจังบอลทอง <laughs> ยิงเบามากนะครับโอ้หน้ากากหวานต่อยมาสี่หมื่นผมนี่ไม่ต้องกลัวแล้วมั้งเนี่ย น้อยมากครับ damage ฝั่งนู้นเออแล้วยิงกลับไปสองแสนครับผมถึงก็กดยอมแพ้เลยครับคุณผู้ชมเมื่อกี้สองแสนหรือสองหมื่นแปดไม่รู้นะไม่เห็นนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าคอนเทนต์คลิปหน้าเนี่ยเป็นการดวล real time แบบล้วนๆเลยนะเดี๋ยวจะมาจัดให้เพื่อนๆได้เห็นกันแบบเต็มอิ่มเลยว่าตัวละครไม่มีตัวตัวดำเนี่ยจะชนะดวล real time ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปในคลิปหน้านั่นเอง